ค้าครับครั้งที่หนึ่งนะครับประจำปี สองพันห้าร้อย
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับ ผมก็ได้รับการประสานจากท่านประธานหอการค้านะครับว่าหอการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งผมก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่าน ประธานหอการค้ากับทีมงานนะครับซึ่ง ศักราชนี้นะครับหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งผู้บริหารและก็กลุ่ม ทีมงานนะครับก็เป็นกลุ่ม วัยรุ่นนะครับที่มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะ พัฒนา บ้านเกิดของตัวเองนะครับให้มีความเจริญก้าวหน้า ผมเชื่อว่าทีมท่านประธานหอการค้าทีมพ่อค้าข้าบดีที่อยู่ในหอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราจะได้ร่วมขับเคลื่อนงานต่างๆทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนชาวกาฬสินธุ์
ครับนี่คือนะครับคำกล่าวนะครับรายงานครับเรามาร่วมนับถอยหลังการแข่งขันฟุตบอลหอการค้าครับครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับขอให้นะครับมิตรภาพของความรักความผูกพันของความเป็นหอตลอดไปครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สูงช่วยครับ
หอการค้าครับ
หนึ่งสองสาม ปอนเสียปอนเดินประกบติดเลยนะครับ โอ้โห ท่านรองผู้ว่าจะสู้ไหวไหมครับผม
อัน
ได้สอบครับท่านรองต้นครับ เอ ไอ เอ นี่ประธานยิ่งนะครับบอกว่าโอ้โหนี่ครับนี่เลยครับไหวเลยครับไม่ใช่แข่งขัน จี พี Motor นะครับ เชียร์ครับเชียร์ครับ
แมวแมวแมวนักกีฬามายืนให้เนี่ย
นักกีฬา
เอานักกีฬามายืนเอานักกีฬามายืนให้หน่อย
เออให้เหนือหน่อยเดี๋ยวจะออกสเก็ตข่าว กับนักกีฬามาเชียร์หน่อยครับที่ไหนมาเชียร์เลยนะ
ซ้อมครับท่านรองซ้อมก่อนซ้อมก่อนครับซ้อมก่อน ซ้อมก่อนครับ
สำหรับการแข่งขันจุดโทษเราจะทำ การแข่งขันไปจนถึงตีสองครึ่งนะครับจนกว่าเวกัสจะเปิด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และท่านประธาน
อ่ะอย่ายืนยืนหลังเลยยืนหลังเลย
ดวลจุดโทษ ของพิธีเปิดการแข่งขัน นะครับหอการค้าครับระหว่างท่านผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และหอการค้าจะทำการแข่งขันสามลูกนะครับ เอาละครับฟุตบอลแข่งกับโมโต้จีพีลูกแรกท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไม่เข้า ชัด ท่านรองผู้ว่าต้องมาเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับยิงยิงยิงไม่ไม่ครับต้องต้องเปลี่ยนการจับครับผม ต้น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  โอ้ โอ้เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดอ๋อโอเคครับโอเคครับเราไม่ได้เตรียมกันนะครับ เปลี่ยนจุดครับถอยไปอีกแปดกิโลครับลูกที่สองเข้าไม่เข้า ยิงใส่ ครับผมออกการค้า รองผู้ว่าครับยิงซ้ายหรือขวาลูกนี้
โอ้